สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมเดฟนะคะ ต้นเดฟซึ่งเราปลูกโดยไม่ใช้มะพร้าวสับนะคะ เราปลูกแบบลงดินกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ เขาก็สวยแล้วก็เจริญงอกงามได้ดีนะคะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราใช้ขวดน้ำเก่านะคะ รุ่น 600 มล เอ้ย 6 ลิตรนะคะขวด 6 ลิตร มาตัดครึ่งนะคะ มาตัดครึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาตัดครึ่งแล้วก็ทาสี แล้วก็เอาเดฟมาใส่ปลูก ใส่ดินนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ใส่มะพร้าวสับ ใส่ดินเขาก็งามค่ะ งาม งามสวยงามเลยนะคะ ต้นเขายาวกำลังสมบูรณ์เลยค่ะ ยาวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าเดฟก็สามารถปลูกในดินได้นะคะเพื่อนๆ สวยเลยนะคะ วันนี้สวยมากค่ะกำลังงามเลยนะคะกำลังงามใบเขียวสมบูรณ์เลยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเดฟเขาจะเลี้ยงกับมะพร้าวสับนะคะ กับลูกมะพร้าวเขาก็จะพันๆตามลูกมะพร้าวค่ะ
นน And look พี่ชาย and น้องสาว
ค่ะ
Give food for นก
ค่ะ อันนี้กำลังงามเลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูว่าเราจะเลี้ยงต้นไม้อะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราปลูกเดฟไว้ในขวดน้ำแล้วก็เอาดินปลูกลงดินนะคะ ปลูกเดฟลงดินนะคะ เพื่อนๆ เขาก็เจริญงอกงามได้ดี คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ